เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
เงียบเงียบ
โคลัมเบียทุกท่านนะครับวันนี้เรามาล่าล่าผีในเกม แบบโหมด nightmare ไปเลยไง ใช่ไหมตอนนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับมีคุณแจ๊บ
คุณจิตรนัท
คุณจิตรนัทแล้วก็คุณพานุวิทย์ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นนายพลเรืองลำแสง
นะครับ
ตะแคง
ใช่
นะครับผม
แต่แข่งเจ้า
ใช่ครับมีทั้งหมดสี่คนนะครับถ้าเข้าไปเห็นสามแสดงก็มีแค่สามคน
แจ๊บ
ครับผม
ใครมันมาต่อยวะ
ต่อยอะไรวะ
มันมาต่อยแล้วจอเราทำไมอ่ะ
ใครอะ
ฮะ อะไร
อะไร <laughs> เรียนกลัว
ก็มาต่อยหน้าจอเรา
ใครอะ
อะ อะไร
ผีอะ
ไหนอะ
ฮะ ใช่เหรอ
มึงเข้ามามึงเห็นเลย
โชค ขอร้อง
ไอเลนกลัวไอเลนกลัวอ๋อนี่ไงก็โหมดโหมด
อ้าวมัน
nightmare ไง
มันไม่ใช่ jump scare ใช่ไหม
ไม่ใช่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 
ใช่มันใช่ใช่ใช่
<laughs>
ไม่รู้ว่าปิดตาแล้ว
ไม่ใช่
พี่เลนกลัวพี่เลนกลัว
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย มาแล้ว
อะไรอะ
ไม่นะ อย่า
ไม่มีไม่มี
คืออันนี้คืออันนี้คือเกลืออ๋อเกลือเฮ้ยกูทำเกลือใหม่เว้ย
โชคทำไมมึงเอามาเยอะจังวะ
ไม่มี อ้าว ไม่มีเหรอ
เอามาออมทุกอย่างอะ
เฮ้ยทำไมกระตุกจังวะพี่ทุกคนใจเย็นนะ มาดู
เราไม่ได้เล่นงานเลยมาเลยตก เอ้ยเอาไปกองหน้าบ้านเอาไปกองหน้าบ้านมา
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านพบกับผมชีวัตใน
เดี๋ยวเอาใหม่เจ้าเดี๋ยวเอาใหม่
<laughs> ขออีกทีขออีกทีเมื่อกี้ไม่ได้
เดี๋ยวกู เดี๋ยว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 กูมาที่หลัง
เจ้าขอ เอ้ยแป๊บแป๊บนึงขอขอเอ้ยแป๊บแป๊บนึงขออีกทีเมื่อกี้ไม่ได้อัดเอาใหม่ขอแบบ
บอกเลยบอกเลยอ่านแล้วบอกเลย
react เมื่อกี้เลย
เออ
อ่ะเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินบางก่อนเดินไปบางก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูพีอาร์เดี๋ยวเอา เฮ้ยวิ่งมันวิ่งเร็วขึ้นมันวิ่งเร็วขึ้นมันวิ่งเร็วขึ้น พี่ที่มีเหนื่อยด้วยมีเหนื่อยด้วยเยี่ยมีเหนื่อยด้วย โคตรเหมือนเลยสัส โคตรเหมือน โคตรเหมือนอ่ะ
Phasmo เป็นเกมตลก อ่ะพอได้อยู่สามสิบ frame rate นะคนดูดูแค่นั้นไปก่อนคือพวกเราอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งได้ด้วยเฮ้ยมีเหนื่อยด้วยมีเหนื่อยด้วย เหนื่อยยังไงวะเนี่ยมันมันดูตรงไหนว่าเราเหนื่อย
ก็มันจะหอบไง
<chuckles>
อันนี้
จะต่อจอยไม่ต่อแล้ว
เอ้ยมึงเอา อี เอ็ม เอส กับไอ้ที่ที่ตรวจด้วยนะ
จะต่อจอยตรงที่อะไรมันเล่นยากไอ้ที่เดี๋ยวก็แตกกันหมด
ไม่ ไม่ เราจะแบบถอยออกไปห่าง
ไอ้โจ๊ก
ๆจากโต๊ะอะ
โจ๊กนี่กูยังไม่ได้เล่นเอาลาใช่ไหมมัน
หืม
กล้องเฮี้ยมากเลยโจ๊ก
ไอ้เหี้ยเหมือนจริง
มึงลองเอามาถือดิ แล้วก็
ไฟอันไหนดีอะ
ไอ้เลน
เอ้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยที่ตรวจ
เดี๋ยวเราอี
ไอ้เลน
เอ็ม เอส ไปแล้วกัน
ไอ้เลนมันถือกล้องมองได้ด้วยแสดงว่าต้องเห็นในกล้องเว้ยแต่มันไม่เห็นในชีวิตจริง
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมของกูมัน ทำไมของกูมันสี่จุดสามวะหรือมันดูมันดูเปลี่ยนไปแล้วเหรอ
มัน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 
โอ้ยล่วงล่วงกล้องล่วง
มัน มันใช้ไงอะ
ไอ้เลนลองถือกล้องดิ
อา ถืออยู่
ออกออกมาข้างนอกแล้วมันใจนี่แล้วมันลองกดชิดขวาดู กูว่ามันเห็นกูว่ามันเห็นในกล้องเว้ยแต่ไม่เห็นข้างนอก
เฮ้ย
แน่เลย
ไม่ก็เป็นปกติไงที่เราต้องไปวางกล้องแล้วเราก็ต้องเปิด ยู วี ไง
ไม่ไม่แบบสมมติไม่ไม่แบบคันนี้มันถืออยู่มันอัดเลยใช่ปะแสดงว่าแบบเราเอามาดูแสดงว่าเราต้องเห็นเลย
ไม่ที่เราต้อง อ๋อเออแค่นี้ก็ได้แล้วนี่ได้ใช่ไหม
อ๋อ แจ๊บกดคลิกขวา
ก็ใช่ไงก็กูบอกอยู่ว่าคนที่ขวา
เออ
อ๋อมันเป็นอินฟราเรด
เฮ้ยมึงมึงดูดิเทอร์เทอร์โมมิเตอร์มันดูยากขึ้นหน่อยเฮีย
ยังไงวะ
นี่มันนี่มันอินฟราเรด
ดูดิเอาไปดูดิ
เราเราไม่ได้เราไม่ได้ศึกษามาก่อนอะเอาไงดีเออเอาไปเถอะไอ้เหี้ยสู้ได้ไหม อย่าไปกลัวเรามันรุ่นไหนแล้วนี่มัน
แต่ว่า แต่ว่า
จะเอาอะไรไป
ใครใครจะนำใครจะนำ
กูนำก่อนแหละ
มา
เดี๋ยวกูนำเข้าไปซึบเดี๋ยวกูเข้าตู้เลย
ไม่นำกูไม่นำกูไม่นำ
อุ้ย
รู้แค่นั้นกูไม่นำ
<laughs> กูปิดกูปิด
ไม่กูเปิดไอ้สัตว์
อะไรอะไร
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้อยเลยอ่ะเอามีคนทุกคนเอาอะไรบ้างอ่ะ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ บ้านเอาบ้านคุณคุณนี่
เอาเฮียกล้องเก็บของมันโดนปิดอ่ะ
เอากล้องไม่ชัดกว่าอีก ชัด
กล้องเก็บของโดนปิดอย่างนี้เราทำไงอ่ะ
ยังไงอะ <laughs> ก็
ไม่กล้าเดินออกบ้านแล้วเนี่ย
ก็ไนก็ nightmare ไงโชค
แล้วจะหนียังไงอ่ะ
ก็หลบในห้องอ่ะ มีปะ
แล้วมีใครมี crucifix ไหมเอ้ไม่ใช่ crucifix เทอร์โมมิเตอร์ไหมเนี่ย
เฮ้ยเข้าไม่ได้อะแล้วเขาจะมีมันจะมีเหี้ยอะไรล่ะ
เอาเทอร์โมมิเตอร์อยู่กับเราด้วยเหรอ
เออไอสัตว์มึงก็เดินเข้ามาดูดิ
ไม่มีไม่มีเอ้ยนี่หกเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ไม่มันมีต่ำกว่านั้นอีก
เอามีตังกว่านั้นอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยตกใจ
เออ ไปกูเปิดไม่แน่กูเปิดคุยวีก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Are you here?
เออว่ามันต้องไปสับไอ้นี่ก่อน
Are you here?
เดี๋ยวกูไปดูก่อนว่าไอ้นี่มันอยู่ไหนไอ้
อะไร
ไอ้ไอ้
น่าใช่เล่นแบบมืด
เฮ้ย
ๆหืม
เฮ้ยกดออฟ
ใช่เหรอ
นะไหนว่ากดโอฟเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนี่เนี่ยเห็นเลยเนี่ยเร็วเร็วเอามาส่องดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนไหน
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้กดกดที่ขวาดูกดออฟตรงเนี้ยตรงกูอะตรงตรงห้องทางซ้ายอะ
อ้าว
โอเคมีกดออฟใช่ไหม
ซ้าย
ปิดไฟดิ กดทีปิดไฟ มีกดออฟ ก็ใส่ก่อนเลยโอ้โหตัวเหี้ยอะไรเต็มเลยเนี่ย
ฮะ หมายถึงอะไรตัวอะไรเต็ม
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มีกดออฟ
ได้หลายตัวเป็นได้หลายตัวอ่ะ
ไหนไหนกดโอฟ
ไม่เห็นจริงๆดิหน้าห้องอ่ะเนี่ยมึงถือมึง
อยู่ปิดไฟให้
เนี่ยมึงถือค้างไว้
อ่าถือค้างไว้อยู่
ไม่เอ้าไม่มีแล้วเมื่อกี้มีจริงๆนะเว้ย
ลองดูลองดูอาจจะ
มีจริงๆกูสาบานเห็นนี่มีมีเห็นปะ
โอเคมี
อ๋ออ๋ออ๋อตกตกตก
กดออฟหนึ่งแล้ว
เห็นยัง
Are you here? ถ้าตอบ yes มาเนี่ย
มันต้อง มันต้อง ไปตรงไหน
Are you here? Here? อุ้ย ปิดประตูอ่ะ
เอาเลยไม่แบะแบะเอา
อ๋อแจ๊บ <laughs> Are you here? Here?
อืม
กูได้ยินเสียงมึงหอบเลย
กูกูกู
เออ
นะ
เฮ้ย
ไหนพูดดิ
ใครเล่นเป็นโน
ฮะใช่เหรอ
ไหนดูดิ เออได้ยินอยู่ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรเลน
สัตว์ก็จะคืออะไรอุ้ยแม่กูกลัวขากล้องไอ้สัตว์
เฮ้ย นึกว่าขาคนนี่
หรือเอาขากล้องไปไกลดิเชี่ย
ไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ามึงรู้ว่าภาพในคลิปที่ออกมาโคตรทุเรศเลยผู้ใหญ่สามคนยืนนะ โคตรแบบ
เอาขาออกขาออกเออ ออก
โอเคโอเค
แต่ที่แน่กูได้ยินเสียงเมื่อกี้คนเดินหน้าประตูเลย
ไป พูดพูดนะวิ่งไปพร้อมกันแล้ววิ่งเข้าไปวนข้างในโอเคป่ะ
วนไหนวนไหน
แบบวิ่งเข้าไปมั่วๆเลยแบบนำๆเข้าไปเป็นรถไฟ
เอาอย่างงี้ป่ะมึงมึงจำมึงจำมึงจำห้องครัวได้ไหม
เออวิ่งเข้าไปวน
มึงไปวนห้องครัวรอบหนึ่งแล้วออกมา
เออ
เออหนึ่งสองสามอันนี้เดินไปก่อนนะแล้วเจอเจอผีค่อยวิ่งเจอผีค่อยวิ่งเจอผีค่อยวิ่งเดี๋ยววิ่งไม่ได้
สองสามไป ไปไปไป ออกมาพี่น้อง
อุ้ย
เลนตกใจสัตว์
วนไหนวนไหน
วันนี้วันนี้ เอ้ยเก็บ
เอาวนแล้ว
<laughs> เออวนวนตรงนี้วนตรงนี้
เอาไปละ
มันกดอะไรเปิดเปิดใหม่นะ
ฮัลโหล
กดตัวทีป่ะ
อายุ
อุ้ย
ไม่กดทีมัน
Where are you come out fuck this shit are you fucked up man
มันต้องมีนี่ไม่ใช่เหรอที่คุยกับผีด้วยไม่ใช่เหรอ
เอ้ากล้องหาย
อ้าวนี่ไง
เอ้า
อ้าวนี่ไง
ก็ไปเปิดไฟดิ
เออ
อ้าวเนี่ยเปิดไฟได้แล้วเนี่ย
อ๋อมันมันไม่บอก
ไปยัง
เฮ้ย จะเปิดตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ใช้ ตุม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 เอาไม่น่ากลัวแล้วสว่างแล้ว
อืม
ระวังละ
อ่อนไอ้เหี้ย
เออกระจอก
เฮ้ยออกมาดิออกมาเก่งๆมาดิมึงจะอ่อนทำเหี้ยอะไรวะ เก่งมึงเจ๋งไอ้
เอาเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นวะ
เนี่ยสติ๊กแล้วพวกเองอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ออกไปเร็ว
<chuckles>
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หืม
กระดูกสันหลังแต่กูเอานี่ถ่ายก่อน
ลองถ่ายดิเอ้ยถ่ายอ่ะ
ฮะ กระดูก what the fuck
เก็บได้ปะ
เก็บได้ โอ้โหสันหลังใครเนี่ยยาวจริงๆเข้ามาเร็วๆ
อุ้ยเหี้ยแจ๊บกูตกใจเสียงมึงเลยเออ
<laughs> วันนี้เร็วกุ๊กกุ๊ก โอ้ตามมันซีเยปาซีโตแต่ว่าเอปาซีโต
มึงได้ยินเสียงวะได้ยินเสียงวะ
อยู่ข้างล่างข้างล่างเอเดเปเดเปเดปาซีโตเอเดปาตาเลปาปาซีโต
ใช่เหรอข้างล่างเหรอ
เดปาปาหยุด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 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มึงต้องไปพูดตรงนี้
Why Why are you here Are you here like this
หนึ่ง กูวิ่งออกไปปรับไมค์เชี่ยจังหวะ
Are you live here
อุ้ย ตกใจ เสียงไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
ฮัลโหลพี่ come out and play โอ้ย you you play the computer
เฮ้ย เฮ้ย crucifix หักอันนึงอะ
เอารอยเฮียแล้ววิ่งดิ
ก็ดีดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เยอะ
<laughs>
สองสอง
ตีดมันดังเมื่อกี้
สองสอง
crucifix หักอะเห็นปะ
แสดงว่ามันล่าเว้ยกวนตีนเหรอไอ้เฮีย
เออเห็นละ เออมาลากปุ๊บมันโดนโทรศัพท์เลย
มึงเก่งมึงเจ๋งเหรอถ้ามึงเก่งมึงเจ๋งจริงอ่ะออกมา
เฮ้ย รอ crucifix
เออมาฟังภาษาไทยออกปะ Hello
ไม่มัน
guy
เอ้ยเอา crucifix เอา
ว่าไม่มีนี่เลย
crucifix เข้ามาหน้าประตู
ไปแล้วกูไปละ
หยิบหยิบคนสิ
เดี๋ยวจะอยู่นู่น
โล อ๋อ Alone
อะไร
ถ้าถ้าเราถ้าเราถ้าเราไอ้นี่หมดทุกคนว่ามันมันก็ต้องล่าอยู่ดีอะ
มันไอ้นี่มันมัน Alone
มันเขาเรียกอะไรจะตอบสนองอยู่คนเดียวหรือกรุ๊ป
เออ
ไอ้เฮียนี่อารมณ์เฮียเดี๋ยวก็ล่อห้าให้
อ๋อมี all group ด้วยเหรออ๋อ all all to the all to the group แบบ
ไปไปเลยเลยไปคนเดียวไป ลินดาเดี๋ยวพูดจะเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน
แบบ
ลินดาดิสนีย์โอ้ my Jesus ลินดา
เอ้ย สวย
ลินลินดาแมนลินดาดาวิสลินดาวิสลินลินดาลินดาดาวิส
มันปิดห้องไหนวะเฮ้ยมันล่ามันล่ามันล่า
อุ้ย
เฮ้ยระวังนะมันออกได้เปล่าไม่รู้
มีแค่สี่ว่ะ
มันมาจากห้องไหนวะห้องน้ำหรือห้องในวะห้องห้องไหน
เอ้ยไอ้เหี้ยพอพอเราเดินกันเอามันยังล่าอยู่นี่ทำไมมันล่าหลายรอบวะทำไมมันอ๋อไม่ใช่กูเดินอ๋อกูเดินหาออกมาเออเออมันได้เออมาล่ารัวๆมัน
ก็ในในแม่มันล่าได้ยาว
มันไม่ได้ล่าค้างใช่ไหมมันล่ารัวๆ
ล่าค้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเนี่ยมันเปิดเออมันมีโอกาสนี่ไงก็มีโอกาสได้มัน
โอกาสอะไร
โอกาสที่แบบไอตอนนั้นมันไม่ดังตีสามารถเปิดประตูหนีออกมาได้
อ๋อ
มันมีแค่สี่อ่ะมันกด J แล้วตัดทิ้งเลย เอ เอฟ ห้า ตัดทิ้งเลยอ่ะเข้าไปแล้วเอาตัวรอดให้ได้เออมึงจำได้ป่ะมันจะมีทางห้องเบดรูมใหญ่อ่ะวิ่งเข้าไปตรงเข้าไปแล้วเข้าซ้ายอ่ะแล้วมันจะมี
ที่ใกล้ๆห้องน้ำเหรอ
ใช่แล้วมันจะมีห้องน้ำกับห้องเก็บของทุกอย่างอ่ะ
ตรง ง่ายคือตรงไปสุดนู่นแล้วเลี้ยวซ้ายปะ
ใช่
โอเค
หนึ่งสองสาม
ไป
ลินดาดาวิสลินดาดาวิสลินดาดาวิส
กูจูกละ
ลินดาดาวิสลินดาดาวิสเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาแอบในห้องนี้มันน่าจะไม่เข้าลินดาวิสดาวิสดาวิสลินดาดาวิสลินดาวิสลินดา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 วิสลินดาวิสลินดาลินดา
ดินดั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 น
ลิน
เออเมื่อกี้ไฟมันขึ้น
แสดงว่าอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
เฮ้ยเราถอดรอยเท้าเมื่อกี้โชว์เห็นเปล่า
เอออันนี้คือ fingerprint ป่าวะ
ไม่ไม่อันนั้น footprint
มันอยู่หน้าแล้วอืม
กูไปละไปละไปละ
เข้ามา
อ้าอ้าอ้า
เฮ้ย
เบาเบาปิดไฟปิดไฟ
มันจุดยังไง
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เราจุดไอ้นี้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
เงียบเงียบ
เฮ้ยเราลืมปิดไฟ
มันได้ยินเสียงเราอันนั้นกูโยนไว้ ไปแล้ว
<laughs>
เฮียโคตรน่ากลัวเลยตัด
เฮ้ย
มันมีเสียงด้วยอะ
เฮ้ยไม่ไม่เฮ้ย
กูกู
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เมื่อกี้เราไอ้นี่นะเว้ย เมื่อกี้เราเปิดไฟอยู่ แล้วมันไม่กระพริบ
หรอ
มันอาจจะต้องอยู่ในระยะหรือเปล่า
ไม่มัน เออมันมีมันมีระยะ
ใช่ใช่มันต้องอยู่ในระยะมึงออกไปดิ
ลินดาดาวิสลินดาลินดาดาวิส
เฮ้ย ไปเอา
มันอยู่ตรงโถงนี่เลยใช่ไหม
บัตเตบัตเตดัตเตบโยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แสงบักแสงบัก
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร จบจบจบวิ่ง
เออมึงอย่าวิ่งเข้ามาดิ
<laughs>
เขายืนอยู่คนเดียว
วิ่งเลย
เฮ้ยเกื้อไป
กูพุ่งเลย
ไปเอา smudge stick อีกอันหนึ่ง
ดัตเตบโย ลินดาดาวิส
อือเปิดเลย
แล้วเรามี crucifix อยู่ไงมันกลัวมันกลัว crucifix นี่
ลินดาได้มาโยไม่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 
ไม่ใช่เลย เออ
เดี๋ยวนี่
ลูกผู้ชายคนดีฮีโร่ฮีโร่ มันมันกดดันตรงต้องรอดนี่แหละ เราแล้วเราต้องเห็นมันด้วย
ไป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 
ไปไปไป
Come out and play เว้ย เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
จูละกูจูละกูจูละกูจูละ
ระวังลินดาลินดา come out
อืมอืม มึงอย่าเพิ่งปิดดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
แล้วมี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปิดไม่ติด
สายผีแล้ว
เฮ้ย มันแบบมันเร็วว่ะมันเร็วนะเว้ย
มึงตายเหรอ
ทำไปเร็วตายเร็วมันเร็วมาก
ใช่เหรอ
ตายตายมันเร็วมาก
เจ้า
เฮ้ยมันตามมันแล้วอยู่
กูกดปิดไม่ติด
มันอยู่ไหนแล้ว แต่กูถ่ายได้นะไปเอากล้องคืน
ไม่ไม่ไม่ต้องเอากล้องคืนมันมันเนี่ยมันมาแล้ว
มันเร็วว่ะ ทำมันเล่นไป ว่าเราต้องศึกษากันว่าจะหนีผียังไงให้รอดอ่ะ ออกมากันยังอ่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
ออกเขี้ยมาไล่อยู่
เฮ้ยมึง
เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
ควันเต็มเลย ในห้องที่มึงอยู่อ่ะ
ก่อนเลย
ไอ้เหรอ
ควันอะไรไม่รู้
กูจน
เนี่ยมันมีมันเหมือนควันอะไรเหมือนไดมามุมเหมือน
ลินดาลิน
มึงรู้ป่ะกูนี่ยังไง เมื่อกี้กูวิ่งเข้าไปวิ่งออกขวาไว้แล้วมันตามแล้วมันตามแบบชิดมากแล้วกูก็วิ่งไปสุดห้องรถเลยแม่งก็ยังตาม
เออ
มันคุมหน้าปะมันยังคุมหน้าเหมือนเดิมปะ
คุมคุมหน้าคุมหน้า ห้องรถมันไม่มีที่แอบอ่ะ เมื่อกี้ แต่แม่ง
ว่ามีอะไรวะ
มันวิ่งตามไวเกินอ่ะ เชี่ยเอ้ยเสียชีวิตที่คนนี้นะไม่ยากอะเนี่ยไม่ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยแบบวิ่งหนีได้อะ
เออมันยากมากหมดนะ
smudge stick ก็ไม่สำเร็จถ่ายผีก็ไม่ติดไอ้เย็ดแม่แต่กู
ไอ้เหี้ย
แต่กูถ่ายติดนะเดี๋ยวกูเอาคลิปไปให้ดู
เดี๋ยวนี้มันถ่ายยากเหรอวะปกติแค่ถ่ายก็เจอละ
ไม่ไม่เมื่อกี้มันแวบพอดี
ดูมันใส่กล้องดิ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูเอาคลิปออกมาเอาให้มึงดู
อย่ามีจำ
ไลจู
ไม่กูเห็นกูเห็นรูปอยู่มันมันไม่มีผี
ไหลจู
ตัวเหี้ยอะไรวะ
จะกลัวอะไรว่าไหลจู ไปละ
เออ
ไม่ไม่เดี๋ยวจะให้ดูตอนมันไล่ไง
明日ファインダー星が曇っていたらそっと笑いかけてくれないがピンドがうようにぶれない。